เอาล่ะใครที่คิดว่าเพศที่ 3 มีอารมณ์รุนแรงจริงๆยกมือขึ้นค่ะ
เพศที่ 3อารมณ์รุนแรงยกมือนะครับยกมือ
อารมณ์รุนแรง และใครที่คิดว่าเพศที่ 3 มีอารมณ์รุนแรงไม่จริงยกมือขึ้นค่ะ
ผลโพลครั้งนี้ของน้องๆ โรงเรียนศรีราชาออกมาทิ้งห่างเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เพราะเสียงส่วนใหญ่บอกว่า เพศที่ 3 รักรุนแรงถึง 80.95%มีเพียงส่วนน้อย 19.05%เท่านั้น ที่ยืนยันว่าเพศที่ 3 รักไม่รุนแรง ความจริงจะตรงกับผลโพลหรือไม่ ไปฟังจากเลิฟติวเตอร์อย่างคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์กันเลยค่ะ
น้องๆครับอยากจะเตือนทั้งผู้ชมทางบ้านด้วยว่าเราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร แต่ปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารก็คือทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะออกเสียง แล้วเรามักจะเชื่อว่าเสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงสวรรค์ นะครับถ้าเกิดเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยไอ้ผลที่ออกมาจะผิดพลาดไหมครับ
พลาดแน่นอนครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนอื่นก็คือจะต้องตอบน้องก่อนเลยว่าคนที่เขาเป็นเพศทางเลือกเขาใช้คำว่าเพศทางเลือกแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ เขาเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเหมือนพวกน้องๆนี่แหละ เพียงแต่ว่าเรื่องที่เขามีพฤติกรรมที่ไม่ได้เหมือนกับพวกเราหรือที่เราเขียนเอาไว้ก็คือพฤติกรรมของรสนิยมทางเพศ คือรสนิยมทางเพศของเขาไม่ได้เหมือนอยู่ในตำราที่ผู้ชายจะต้องรักผู้หญิงแต่เขาเป็นคนที่รักเพศเดียวกันเพราะฉะนั้นในทางจิตวิทยาแล้วนะครับ ถือว่าเขามีสภาพจิตใจปกตินะครับขณะเดียวกันเราจะต้องนั่งมองเห็นว่าภาพที่เห็นคือภาพตอนที่เขาท้อแท้ภาพตอนที่เขาดุร้ายภาพตอนที่เขาผิดหวังและเขาทำร้ายคนที่เขาทำให้เขาผิดหวัง น้องๆจะต้องรู้ครับว่าผู้ชายหรือผู้หญิงเวลาเกิดความผิดหวังก็มีพฤติกรรมแบบนั้นในความรุนแรงระดับเดียวกันครับ เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวถ้าผู้ชายผู้หญิงตบตีกันเดินไปหาตำรวจตำรวจบอกไม่ต้องทำอะไรเป็นเรื่องของผัวเมียครับ แต่ถ้าเกิดพวกนั้นตบตีกันลงข่าวหน้าหนึ่งครับเพราะนั้นเราจึงต้องรู้เอาไว้ว่าในความเป็นจริงก็คือ พวกเขาหรือพวกเธอก็คือคนธรรมดาเท่านั้นเองมีผิดหวังมีเสียใจมีรักมีชอบมีโกรธมีเกลียดและก็มียินดีมีความสุข ถ้าเกิดมองแบบธรรมดาก็จะรู้ว่านี่ก็คือมนุษย์ครับ
ทุกเพศก็มีอารมณ์ได้เหมือนกันหมด แต่ว่าที่น้องๆบอกมาว่า เอ๊ะมันจริงเนี่ยสงสัยคงจะเป็นว่าเราไปจับสังเกตไปจับตาดูเขาเยอะไปหน่อยอะไรอย่างงี้ด้วย
และอีกอย่างเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันจะสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่รักชอบผู้ชายมันมากขึ้น ส่วนผู้หญิงที่รักชอบผู้หญิงมันก็มากขึ้นถามทำไมมากขึ้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ต้องตอบผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นแฟชั่นนะ พอมันเป็นแฟชั่น มันก็เลยเห็นเยอะอ่ะเหมือนผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยปกติผมเป็นหมอรักษามีลูกยากนะครับอัตราที่หมอรักษามีลูกยากเนี่ยผลที่ได้มันเท่าๆกันทุกคนอ่ะ
ครับ
แต่สมมติว่าคนหนึ่งรักษาอยู่100คู่แล้วตั้งครรภ์20คู่ นะครับก็อีกคนหนึ่งรักษาอยู่10คู่แล้วตั้งครรภ์2คู่ที่จริง2คนฝีมือเท่ากันจริงไหมแต่เราจะบอกหมอคนแรกโคตรเก่งเลย
อ๋อจริง
เพราะตั้งท้องได้ตั้ง20คนแต่ลืมไปไม่ตั้งท้องตั้ง80ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลามองพวกนี้มองน้องๆต้องมองตามที่เขาเรียกว่าอัตราอย่ามองที่จำนวน ปัจจุบันที่เราผิดพลาดเพราะเรามองที่จำนวนเราไม่ได้มองที่อัตรานะครับ
ชัดเจนละเอียดยิบทุกสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับน้องๆคนเก่งของเราทุกคนจากโรงเรียนศรีราชาด้วยค่ะ